ปิยเวชวิตามินดีวอเตอร์ ดื่มทุกวันมั่นใจ อยากออกรถใหม่ รู้ผลประเมินไวใน สาม นาที เช็ควงเงินกับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท สนับสนุนโดยเหนือกว่าฟิล์มเซรามิกที่เคยมีต้องฟิล์มซูเปอร์ไฮคูลบียอนเซรามิก หนึ่งหมื่นหกพัน คันคือเป้าหมายการขายของรถจีนที่กำลังจะเข้ามาในบ้านเรารุ่นใหม่ล่าสุดแบรนด์ใหม่ล่าสุดที่อยู่ด้านข้างผม นี่คือเจ้า AION Y plus ในแบรนด์ของ จี เอ ไอ ซี วันนี้เข้ามาในบ้านเราแล้ว เดี๋ยวรายละเอียดเราจะพาท่านผู้ชมไปชมกันสวัสดีครับ แฟนๆ autolifethailand .tv ทุกท่านครับ ผมนิธิท้วมประถมครับ รถที่อยู่ด้านข้างผมนี่คือเจ้า AION Y plus อีกหนึ่งรุ่นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากประเทศจีน วันนี้กระโดดมาแล้ว วันนี้แต่งตั้งตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการ สี่ รายด้วยกัน เดี๋ยวไปคุยในรายละเอียดของ สี่ รายว่า distributor ทั้งหมดนั้นเป็นอย่างไร ใครเป็นใครกันบ้าง และแผนการทำตลาดของเจ้า AION Y plus ตัวนี้เป็นอย่างไร นี่คืออีกหนึ่งแบรนด์ แบรนด์ จี เอ ไอ ซี เป็นแบรนด์ยักษ์ใหญ่ของจีนอีกหนึ่งแบรนด์ในความเป็นรถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้กระโดดเข้ามาแล้วนะครับ ลงทุนตั้งโรงงานผลิตในบ้านเราเช่นเดียวกัน เราจะได้เห็นเจ้า AION Y plus อย่างเป็นทางการในวันที่ เก้า เดือน เก้า ประกาศราคาอย่างเป็นทางการของเจ้า AION Y plus ตัวนี้ว่าเป็นอย่างไร ท่านผู้ชมเห็นรูปร่างหน้าตาแล้วนี่คือคู่แข่งของ ATTO ทรี นี่คือคู่แข่งของ MG ZS EV ที่ขายอยู่ในบ้านเรา ราคาค่าตัวไม่ทราบจริงๆ วันนี้ยังไม่ประกาศราคาแต่เท่าที่ autolifethailand ทราบ เขาจะมีทั้งหมด สาม รุ่นด้วยกันในการขายของเขา ราคาค่าตัวตัวท็อปที่สุดน่าอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ล้านกว่าบาท น่าสนใจนะ Atto ทรี นี่ล้านสองหลังจากได้มีส่วนลดจากรัฐบาลแล้ว แต่ตัวเนี้ยมาล้านกว่าบาท เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเจ้า AION Y Plus ที่เขาเข้ามาจำหน่ายในบ้านเราจะมีทั้งหมด สาม รุ่นย่อยด้วยกัน AION Y Plus นะครับ หรือชื่อเต็มก็คือ AION หยวน Plus นั่นเองนะ Powertrain นะครับ หรือขุมกำลังนะครับ มีทั้งหมด สาม รุ่นย่อย เริ่มต้นนะครับ รุ่นเริ่มต้นคือ Standard Range ตัวนั้นเนี่ยมีพละกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้า แรงบิดที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก นิวตันเมตรนะ ใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟตนะครับ ขนาด ห้าสิบห้าจุดเก้า กิโลวัตต์อาวนะ วิ่งระยะทางสูงสุด สี่ร้อย กิโลเมตรนะครับ มาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี นะ ไม่ใช่มาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี นะครับ ดังนั้น สี่ร้อย กิโล เอ็น อี ดี ซี ขับจริง น่าอยู่ที่ประมาณ สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟ หนึ่ง ครั้ง รุ่นต่อมานะครับ รุ่นถัดมาคือ Standard Range Plus มีพละกำลังสูงสุด สองร้อยสี่ แรงม้า แรงบิดสูงสุด สองร้อยยี่สิบห้า นิวตันเมตร ใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟตเหมือนกันนะครับ มีขนาดแบตเตอรี่ หกสิบเอ็ดจุดเจ็ด กิโลวัตต์อาววิ่งระยะทางสูงสุด สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตร มาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี เช่นเดียวกัน และตัวท็อปที่สุดของเขาคือตัว Standard Long Range นะครับ ตัวนี้เนี่ยมีพละกำลังสูงสุด สองร้อยสี่ แรงม้า แรงบิดสูงสุด สองร้อยยี่สิบห้า นิวตันเมตร แบตเตอรี่ไม่ได้ใช้ลิเธียมไอออนแล้วนะ เป็น ternary ลิเธียมนะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับจะทำให้สามารถที่จะวิ่งได้ไกลมากขึ้นนะครับ และขนาดความจุของแบตเตอรี่ด้วย ขนาดความจุแบตเตอรี่จะเยอะที่สุดเลยคืออยู่ที่ หกสิบเก้าจุดเก้า กิโลวัตต์อาวนะ วิ่งระยะทางสูงสุด หกร้อยสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟ หนึ่ง ครั้ง มาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี วิ่งจริงก็น่าอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ความเร็วล่ะ อัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อย นะครับ สี่จุดแปด วินาทีเท่านั้นในโหมดสปอร์ตนะครับ และสามารถทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง นั่นคือ สาม รุ่นย่อยของเขา วันนี้เขายังไม่ได้เปิดอย่างเป็นทางการนะ แต่ autolifethailand.tv ไปทราบมาว่าเขามี สาม รุ่นย่อย range ราคาเดาว่าก็ได้อยู่ที่ประมาณ แปดแสนจนถึง หนึ่ง ล้านกว่านั่นแหละ น่าสนใจไหม เขาบอกว่าเขาคือ เอส ยู วี แต่ท่านผู้ชมเห็นมองและจากที่ Autolife Thailand ดูตอนนี้ไม่ใช่ เอส ยู วี ตัวนี้ออกมาเป็นในลักษณะของ crossover หน่อยๆด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าความสูงของตัวรถหรือ ground clearance เนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ไม่ได้สูงมาก ท่านผู้ชมมาดูด้านข้าง เดี๋ยวเราจะมาดูในรายละเอียด แต่เรามาดูในกลุ่มของรถก่อน ตัวนี้เป็นกึ่ง เอส ยู วี เล็กๆ แต่ยังไม่ได้เป็น เอส ยู วี เต็มรูปแบบนะ แต่ทาง จี เอ ไอ ซี เขาก็บอกว่าเขาคือ เอส ยู วี อะว่ากันไป แต่ถ้ามองจาก sizing มองจากขนาดใหญ่ที่สุดนะ เขาใหญ่กว่า Atto ทรี นะ ใหญ่กว่า แซด เอส อี วี เออ ถ้าดู body แล้วใช่ แต่ดูความสูงของรถดูแล้ว แม่มันกึ่งกึ่ง เอ็ม พี วี มันกึ่งกึ่ง crossover ก็ว่ากันไปนะครับ แล้วแต่ว่าเขาจะมองกันอย่างไร อ่ะ มาดูด้านหน้า ในความเป็นเจ้าตัว AION หยวน Plus เนี่ยนะ หน้าตาฉีกแนวเลยนะ ไฟหน้านะครับ นี่ เป็น แอล อี ดี เต็มระบบ นี่ไฟ Daytime Running นะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดไฟให้คุณดูดีกว่า นี่คือกุญแจของเจ้า AION หยวน Plus นะครับท่านผู้ชมครับ มีล็อก มีปลดล็อก มีสตาร์ทรถได้ด้วยนะ นี่มีสตาร์ทรถให้ด้วย ตัวนี้จะเป็นตัวเปิดฝาไว้ชาร์จนะครับ แล้วก็เปิดฝาท้าย นี่เขามาให้ เอ้ย ก็โอเคนะ โอเคนะ อ่ะ ลอง เห็นไหมนี่ไฟ daytime เขา โหเขี้ยวใหญ่มากนะไฟ daytime ใช้ได้เว้ยหน้าตาไม่ขี้เหร่หรอกสีนี้สีสวยด้วยสีนี้เป็นสีไข่ไก่ออกครีมครีมแบบนี้สวยนะนะครับไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัตินะครับเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติมีมาให้แต่เท่าที่ดูในสเปคต่างประเทศเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติจะให้มาในตัวท็อปเท่านั้นแต่นี้ต้องมาดูนะในสเปคเมืองไทยจะเป็นอย่างไรอันนี้ยังไม่ทราบนะครับนี่ไฟหน้าแบบนี้นะครับกล้องหน้ามีมาให้นะแปลว่ามีกล้องมองสามร้อยหกสิบองศากล้องสามร้อยหกสิบองศาเนี่ยให้มาในทุกรุ่นย่อยนะครับแล้วนี่มาล็อก auto ให้เลยกระจังหน้าแบบนี้นะ grille เออมาเต็มนี่มาเต็มนะนี่เป็นฝาเต็มเลยไม่มีร่องอากาศให้คุณเลยร่องอากาศจะเข้าตรงนี้นี่เรดาร์เซนเซอร์อยู่ตรงนี้นะครับ มีเรดาร์เซนเซอร์แบบนี้นะครับมีกล้อง เอ ดี เอ เอส แบบนี้ระบบช่วยขับมาได้อยู่แล้วเตือนการชนด้านหน้าเบรกอัตโนมัติด้านหน้า Lane Keep Assist มีมาให้คุณแน่นอน Adaptive Cruise Control ใส่มาให้ด้วยเฮ้ยออปชั่นมาเต็มซันรูฟมีมาให้คุณด้วยนะเดี๋ยวเราจะไปดูกันในรายละเอียดนี่ด้านหน้านะโลโก้ จี เอ ไอ ซี ชัดเจนนะครับแล้วก็มีสีฟ้าหน่อยๆอยู่ตรงนี้แล้วแต่ว่าใครจะชอบแบบไหนแต่โลโก้ก็ดูแตกต่างจากที่เราเคยเห็นดีนะครับก็แปลกๆตาแต่ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะมี สีเงินตัดมาแบบนี้ด้วยนะครับได้อยู่ได้อยู่ไปไปดูด้านข้างกันดีกว่าครับว่าเป็นอย่างไรมา ในส่วนด้านข้างนะครับเรามาดูสีนี้ดีกว่าสีนี้น่ารักนะเมื่อกี้สีไข่ไก่ก็โอเคเจอสีนี้เฮ้ยหวานเว้ยชอบอะชอบชอบทุกผู้ชมครับอันนี้ชอบมากสีนี้น่ารักอะสาวๆน่าจะชอบนะครับเป็นสีฟ้านะนี่ที่ชาร์จจะอยู่ตรงนี้นะ เอ ซี ได้ ดี ซี ได้แต่ว่าในวันนี้มีข้อจำกัดคือเขาเปิดเผยแต่ภายนอกเขายังไม่ให้เราเข้าไปดูภายในแต่เดี๋ยวเราจะมาส่องส่องกันดูว่าเป็นอย่างไรอ่ะนี่คิ้วไอ้ สีเงินแบบนี้ก็สวยดีนะยางนะครับยางนี่มาจากจีนชัดๆเลยเจ้าหยางนะสายยางขอบสิบเจ็ดนะครับตัวนี้ สองหนึ่งห้า ห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด แล้วดูเฮ้ยแม็ก สวยดีเว้ยนะใช้ได้ใช้ได้ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับตัวนี้มาดูมาแล้วนี่เอ๊ะกระจกไฟฟ้า เวลาล็อกปิดให้คุณอยู่แล้วนะครับนี่ดู กล้องมองรอบคันมีมาให้ดูดีเหมือนกันนะ มือจับเห็นไหมราบไปกับตัวรถเลยนี่สลิมไปกับตัวรถเวลาเปิดเขาเปิดง้างออกมานะครับมีชายตรงนี้ด้วยสวยดีนะครับด้านท้ายก็ดูโอเคนะผมว่าการแข่งขันน่าจะดีขึ้นน่าจะสนุกสนานมากขึ้นพละกำลังอย่างที่บอกแต่รอการประกาศอย่างเป็นทางการในวันที่เก้านี้นะครับในวันที่เก้าเดือนหน้านี้นะครับท่านผู้ชมครับเขาจะเปิดรับจองพร้อมทั้งประกาศราคาและ ไปลองขับกันด้วยน่าสนุกว่าเป็นอย่างไรซันรูฟมีให้นะครับซันรูฟแอร์แยกอิสระซ้ายขวานะแต่นี่ท่านผู้ชมมาส่องดูภายในดีกว่า นี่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  ดูเขาทำเลยนี่เขาดีไซน์โคตรน่ารักเลยดูดิ เป็นเป็นฟูกลมเตียงนะนอนกันในนี้นะ นี่เป็นไงเป็นไงนี่ฟูกเต็มด้วยนอนได้ด้วยแต่ขอกระจกทึบหน่อยนะ <laughs> นอนกระจกใสก็ไม่ไหวแต่ดีไซน์เก๋ไก๋ดีเห็นนะพอปรับเรียกว่าหงายเบาะทั้งผู้โดยสารตอนหน้าแล้วก็ผู้ขับขี่ตอนหน้าเขาสามารถที่จะเป็นแฟลตแบบนี้ได้นี่เป็นหนึ่งบุคลิกของเขาเก๋ๆประตูหลังค่อนข้างกว้างนะได้อยู่เหมือนกันเว้ยแต่มันจะเป็น เอส ยู วี เหรอผมว่ามันเป็นแค่ cross ธรรมดานะให้เป็น เอส ยู วี มันลุยอะไรแบบลุยในความหมายผมเนี่ยคือลุยแบบความสูงของตัวรถนะลุยทางขรุขระหรือว่าอะไรเนี่ยมันยังสู้ Atto ทรีไม่ได้หรอกแต่เป็นอีกหนึ่งกลุ่มแล้วล่ะนะเฮ้ยแต่ตรงนี้เท่นะซุ้มล้อหลัง ซุ้มล้อหลังนี่มากว้างๆแบบนี้นะเฮ้ยเท่ดีเว้ย โอเคอะโอเคอะเฮ้ยพอได้เว้ยมาดูด้านท้ายด้านท้าย อ่า กว้างไหมกระจกบังลมหลังกว้างนะนี่เลย สูงสูงไม่มากศอกหนึ่งนะครับแคบๆนิดนึงแต่ไม่มีอะไรเฮ้ย ไม่มีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะจ๊ะไม่มีนะครับนี่น่าจะเป็นอีกหนึ่งจุดที่ต้องมาลองดูกันนะครับว่าเวลาไปขับแล้วเนี่ยพวกฝุ่นพวกความฟุ้งของน้ำของอะไรเวลาหน้าฝนเนี่ยมันจะส่งผลต่อทัศนวิสัยมากน้อยแค่ไหนแต่น่าจะส่งผลอยู่แล้วล่ะนะครับอันนี้น่าเสียดายนะแต่ดีไซน์ดีนะสปอยเลอร์หลังมาแบบนี้นะครับ ไฟ แอล อี ดี ลากเต็มนะนี่ลาก ใช้ได้ใช้ได้ตัวนี้นะครับ AION Y ก็คือ AION หยวน Plus นั่นเองโลโก้อยู่ตรงนี้เออแล้วตรงนี้มันดูดีไซน์ดีเว้ย นะตรงนี้มันดูเข้าแบบกึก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 ดี เซ็นเซอร์หลังมีเซ็นเซอร์รอบคันมีเซ็นเซอร์ช่วยถอยรอบคันอยู่แล้ว นะครับไปดูตรงนี้ดีกว่ามาครับด้านในนี้นะ นี่ครับภายในครับท่านผู้ชมครับเฮ้ยสวยนะเนี่ยน่ารักว่ะดู นี่ดูด้านใน นะครับอันนี้เป็นนิ่มนะอันนี้เป็นหนังนะครับหนังสังเคราะห์ตัวนี้เป็นพลาสติกแข็งนะแล้วดูดีไซน์ ดีไซน์จะเป็นเงินคาดมาแบบนี้ดูดีไซน์ดูดีนะท่านผู้ชมอันนี้ดูวัสดุใช้ได้เว้ยวัสดุไม่ได้ขี้เหร่นะแต่ตรงนี้ก็เป็นพลาสติกแข็งวางของตรงนี้กระจกไฟฟ้าออโต้สี่บานนะครับท่านผู้ชมนี่ให้มาตัวนี้เป็นที่วางของและนี่คือเบาะภายในเห็นไหมจะมีสีเขียวอยู่ด้วยนะครับเป็น two-tone นะเป็นสีเบจสีหนึ่งแล้วก็เป็นสี three-tone เฮ้ยมีวัสดุเยอะมากท่านผู้ชมครับตามมือมาเลยครับท่านผู้ชมมาดูนี่ตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นหนังนะตรงนี้จะเป็นผ้านะเป็นสีหนึ่งนะนุ่มๆนะครับแล้วตัวนี้เป็นเบาะหนังสีเบจแล้วตัวนี้เป็นสีเทา สี่ สี่วัสดุเลยนะครับมีวางศีรษะตรงนี้แล้วก็นี่พับ พับ flat flat ด้วยครับท่านผู้ชมแฟลตด้วยเอาสิแต่แฟลตแบบเนินๆหน่อยนะเพราะตัวนี้ติดเบาะนะครับ เฮ้ยมาดูข้างในเดี๋ยวลองนั่งดู ก้าวง่ายนะครับแล้วตัวนี้เป็นราบเลยนะมีช่องแอร์แต่ช่องแอร์นี่เป็นช่องแอร์นี่เป็นช่องแอร์เดียวขนาดใหญ่ นะมีช่อง ยู เอส บี เอ หนึ่งช่องตรงนี้เฮ้ยไม่ขี้เหร่อุ้ยใหญ่โอ้ใหญ่เว้ย legroom ใหญ่มากครับนี่ legroom ใหญ่มากโอ้โห นี่เบาะนี่คือตำแหน่งคนขับเลยทั่วไปนะอันนี้ใหญ่มาก นะครับโหดู headroom โหมีไฟ แอล อี ดี ตรงนี้ นะครับปิดประตูเข้ามา เฮ้ยดีเฮ้ยโอเคใหญ่มากนั่งสบายเว้ยนั่งได้แต่ไม่มีอะไรรู้ไหม ที่รองแขน แม่งเอ้ยหายไปไหนวะคนจีนไม่ชอบรองแขนไงวะ เออเว้ยเฮ้ยแต่ใหญ่วะเฮ้ยเบาะนั่งได้ เบาะนั่งได้โอเคโอเค ผ่านผ่านไปดูด้านในดีกว่ามาเดี๋ยวช่างภาพมานั่งตรงนี้เดี๋ยวผมเข้าไปดูตรงนี้ เบาะหน้าเบาะหน้าเป็นไฟฟ้านะ มีคำว่า AION อยู่บริเวณเบาะด้วยนะครับนี่เหมือนตรงเบาะหลังนะมี AION อยู่ตรงนั้นด้วยนะเหมือนกันเหมือนกันนะเหมือนเบาะด้านข้างนะครับเข้ามาลองนั่งดีกว่านะ โหใหญ่เว้ย เฮ้ย body ใหญ่มากนะครับใน room นี้ใหญ่มากที่วางแก้วน้ำสองแก้วแล้วเวลาเราก้าวเข้ามาในรถนะครับท่านผู้ชมครับรถจะสตาร์ทในเบื้องต้นให้เขาเรียกว่า stand by รอเฮ้ยนี่โอเคนะมาวางโทรศัพท์ เป็นแบบ soft นะครับนี่เป็น soft นะนี่ soft นะที่วางของอย่างนี้ช่องแอร์มีสีเงินเงินด้วยนะครับช่องแอร์ตรงนี้ตอนนี้เรายังไม่เข้าไปยุ่งกับเขานะเพราะนี้เขาขอไว้ว่าเดี๋ยวเราจะเจอกันในวันที่ เก้า ในระบบฟังก์ชันการใช้งานทั้งหมดนะครับแต่โหมดการขับเราเห็นแล้ว Eco Normal Sport แล้วก็มี iPedal นะครับก็คือเรายกคันเร่งชะลอตัวให้นี่แล้วดูวัสดุพวกนี้ เฮ้ยดีเว้ย เฮ้ย ดีไซน์มาเหมือนเกล็ดมังกรนะแต่ตรงนี้เป็น hard นะครับตรงนี้เป็น soft นะ สิบสี่จุดสองห้า นิ้ว สิบจุดสองห้า นิ้วพวงมาลัย multifunction นะครับใช้แบบเป็นปุ่มๆแบบนี้นะก็โอเคโดยฟังก์ชันทั้งหมดเราจะไปรอกันในวันที่ เก้า นะครับดูนี่มีช่องนี่วางของตรงนี้ด้วยนะท่านผู้ชมนี่อยู่ตรงนี้วางของตรงนี้ นะครับมี power outlet ให้หนึ่งช่องนะครับไม่มี ยู เอส บี นะ ยู เอส บี น่าจะมาอยู่ที่นี่หรือเปล่า เออเฮ้ยผมยังณตอนนี้ยังหาช่อง ยู เอส บี ไม่เจอนี่ที่เก็บของ นะครับนี่มีที่แขวนถุงด้วยเออนี่มีที่แขวนถุงด้วย นะช่อง ยู เอส บี ผมยังหาไม่เจอนะอ๋อเจอแล้วอยู่นี่โทษครับช่อง ยู เอส บี เอ หนึ่งช่อง นะมีแค่มีแค่ช่อง ยู เอส บี เอ หนึ่งช่องเท่านั้นนะครับน่าเสียดายยังไม่ได้เป็นตัดแสงออโต้อันนี้ต้องเป็นสมัยฉินซีฮ่องเต้อยู่เลยนี่โอ้ดู นี่ เฮ้ยแต่วัสดุตรงนี้ดีเว้ย มีแสงให้มีมีไฟให้นะครับเฮ้ยแต่นี้ดีมีที่เหน็บนี่ให้ด้วยเฮ้ยอันนี้ดีนะครับ panoramic sunroof นะลามไปถึงผู้โดยสารตอนหลังนะครับใช้วัสดุดีคือตรงนี้ต้องยอมรับว่าเออในวันนี้เนี่ยเรายังไม่รู้ว่า feeling การขับเป็นอย่างไรกับสามมอเตอร์นะครับสามพละกำลังแต่ในวันนี้ที่สัมผัสแรกที่เราเจอเฮ้ย เราเห็นวัสดุเราเห็นสิ่งของต่างๆที่มาใส่ไว้ในนี้ไม่ได้ขี้เหร่แต่สุดท้ายนะครับทุกผู้ชมครับเราต้องลองขับนะและนี่เป็นเกียร์นี่ที่ผมบอกว่าเหมือนกับเบนซ์นี่เป็นเกียร์เกียร์อยู่ที่ด้ามเกียร์ตรงนี้นะตัวนี้เป็นที่ปัดน้ำฝนนะนี่คือภายในของเขานะนี่ขอเข้ามานะขอมาได้เดี๋ยวเราไปสรุปกันครับว่าใช่หรือไม่ใช่กับเจ้า AION Y plus คันนี้ครับ รูปแบบภายในไปได้แต่พละกำลังยังไม่ทราบ ในเรื่องของช่วงล่างเป็นอย่างไรจะดีเท่ากับ Dolphin จะดีเท่ากับ ATTO สาม จะดีเท่ากับ เอ็ม จี ไม่ทราบในวันนี้ทุกอย่างยังเป็นข้อกังขารวมถึงในเรื่องของราคาในเรื่องของราคาเราจะทราบกันในวันที่เก้านี้นะครับในที่วันที่เก้าเดือนหน้าเราจะทราบว่าราคาเป็นเท่าไหร่แต่ในวันที่เก้าเนี่ยเปิดรับจองด้วยแต่ส่งมอบเดี๋ยวเราต้องไปลองคุยกันว่าจะส่งพร้อมส่งมอบรถเนี่ยได้ภายในเดือนไหนแต่ส่งมอบในปีนี้แน่นอนเป้าการขาย หนึ่งหมื่นหกพัน คันในปีหน้าถือว่าไม่น้อยถือว่าเป็นเป้าการขายที่ aggressive มากๆในความเป็นแบรนด์น้องใหม่แต่ห้าวหาญในเรื่องของยอดขายมากๆ หนึ่งหมื่นหกพัน คันผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าทำไมรถคันนี้มีดีอะไรทำไมถึงกล้าตั้งเป้ายอดขายได้สูงขนาดนี้ ATTO ทรี มานี่ยังหมื่นกว่าคัน หนึ่งหมื่นห้าพัน คันนั่นคือสร้างแบรนด์ตัวเองมาแล้วแต่นี่ปีแรก หนึ่งหมื่นหกพัน คันกับรูปลักษณ์แบบนี้ไม่ได้ขี้เหร่สีแบบนี้ไม่ได้ขี้เหร่น่ารักเสียด้วยซ้ำแต่ทุกอย่างต้องพิสูจน์กันที่การใช้งานช่วงล่างเป็นอย่างไรฟังก์ชันการใช้งานภายในเป็นอย่างไรและเมื่อเจอกับคู่แข่งที่เป็นเจ้า ATTO ทรี ที่แน่นอนราคาเขาต่ำกว่าเจ้า ATTO ทรี แน่นอนวันที่เก้าเรารู้กันว่าราคาเขาเป็นเท่าไหร่วันที่เก้าเรารู้กันว่าช่วงล่างเป็นอย่างไรฟังก์ชันการขับขี่จะเป็นอย่างไรรอครับวันที่เก้าเดือนเก้า AION Y plus คันนี้น่าใช้หรือไม่น่าใช้วันนั้นเราจะสรุปให้แฟนๆได้รับทราบแต่วันนี้แค่เพียงพามาชมแบบน้ำจิ้มน้ำจิ้มรอบคันเท่านั้นว่าเป็นอย่างไรมอเตอร์ไฟฟ้ามีทั้งหมดสามรุ่นอย่างที่เรียนให้ทราบขับแล้วจะเป็นอย่างไรไม่นานเกินรอรู้กันแต่วันนี้ยังบอกไม่ได้ว่าดีหรือไม่ดีบอกได้แค่ว่าน่ารักพอได้แข่งขันได้ไหมบอกไม่ได้เพราะยังไม่ทราบราคายังไม่ทราบ feeling การขับขี่แต่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกของแฟนๆครับรอเดือนหน้าขับแล้วจะมาบอกให้แฟนๆได้รับทราบครับได้หรือไม่ได้แข่งกับ ATTO ทรี เป็นอย่างไรเจอกับ แซด เอส อี วี เป็นอย่างไรหรือว่าจะอยู่แค่ Dolphin วันที่เก้ารู้กันครับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาในการรับชมครับท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรกับเจ้า จี ไอ ซี AION Y plus คันนี้ชอบหรือไม่ชอบ ใช่หรือไม่ใช่แข่งขันได้ไหมในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าบ้านเราวันนี้แสดงความคิดเห็นมาได้ครับ แล้วเรามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันครับ วันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมมาจนถึงนาทีนี้ ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ